Red Sea แค่ชื่อก็รู้แล้วว่าต้องเจอกับอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ น้ำทะเลสีฟ้าใสแจ๋วปะการังสีสันสดใส แต่ Siamdive จะบอกว่าที่นี่ยังมีอะไรมากกว่านั้นอีกเยอะ ใต้ผืนน้ำนี้ซ่อนซากเรืออับปางไว้มากมาย เหมือนกับพิพิธภัณฑ์ใต้น้ำที่รอให้เราไปค้นพบ ทำไม Red Sea ถึงมีซากเรือเยอะขนาดนี้ คำตอบก็คือ ในอดีต Red Sea เคยเป็นเส้นทางการเดินเรือที่สำคัญมากๆ เรือต่างๆเลยแล่นผ่านไปมา เรืออับปางจึงกลายเป็นจุดดำน้ำสุด unseen ให้นักดำน้ำอย่างเราได้ย้อนเวลาสัมผัสประวัติศาสตร์ วันนี้ Siamdive จะมาแนะนำจุดดำน้ำเพื่อชมซากเรืออับปาง 1. เรือ SS Thistlegorm เรือรบอังกฤษยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ที่ข้างในมีทั้งรถถัง รถบรรทุก ปืนใหญ่ อลังการงานสร้างสุดๆไปเลย เรือ Giannis D เรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่ที่ตอนนี้กลายเป็นบ้านของฝูงปลาและปะการัง และลำสุดท้าย เรือ Carnatic เรือโดยสารยุค Victorian ที่โครงสร้างภายในสุดสมบูรณ์แบบ ประดับประดาไปด้วยปะการังอ่อนสีสันสดใส การสำรวจซากเรืออับปางจะให้อารมณ์เหมือนเราเป็นนักผจญภัย ตื่นเต้น เร้าใจ และได้เปิดโลกใต้น้ำไปอีกแบบ ใครสนใจทริปดำน้ำแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม Siamdive ไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย